Welcome back to Bangkok b a t t l e t e c h Today we're diving into the Eurocopter US-72 UH Elagota, a p r o f e n workhorse of modern military and civilian rotorcraft. While x p l o r e its origin, design, performance, mission role, strength and weaknesses, and hear i n s i g h t from the people who fly and maintain this helicopter every day, the US-72 UH Elagota translates to Airbus Helicopters e c 1 4 5 platform. อิเซลแอนด์อีว like OH ิลูชันออฟเดอะเฟมัสบ UH ีเคหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแอนด์เอเอสสามหกห้าดอลฟินซีรีส์อิงเดอะเอรีสองพันเอสเดอะยูเอสอาร์มีอินิเทียตเต็ดเดอะไลท์ยูทิลิตี้เฮลิคอปเตอร์โปรแกรมทูริเพลซเอจิ่งแอร์เฟรมไลท์เดอะโอเอสห้าสิบแปดเคโอวาอินโดเมสติกแอนด์นอันคอมแบตซับพอร์ตโร่ยูโรคอปเตอร์สอีซีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวอสเลือกเท็ดฟอร์อิตโลคอสซีวินเลียนคอมแพตติบิลิตี้แอนด์สตรองเซิร์ฟเวิร์สเรคคอร์ดเดอะเฟิร์สยูเอสเจ็ดสองเอวอ Since then, it's become a staple for the U.S. Army National Guard, Army Aviation, and several civilian agencies. Over 470 units have been delivered, with m i s s i o n ranging from search and rescue to border patrol and VIP transport. The l a k o t a is built at Airbus Helicopters facility in Columbus, Mississippi, ensuring full domestic production—a key requirement for the Army acquisition process. Now. Let's take a look at the design and b u i l d of this aircraft. The Lagota features a mostly composite airframe with high crash resistance and corrosion protection. Its sleek aerodynamic shape, twin-engine design, and fully enclosed fenestron tail rotor make it q u i t efficient, and safer to operate in tight e n v i r o n m e n t It has a maximum t a k e o f weight of around 3,585 kg, probably 7, p r o p e l l y 7,900 p o u n แอนแคนครูซแอดแอป roximately หนึ่งร้อยสามสิบสามนอตอิทเบรน about สามร้อยเจ็ดสิบไมล์เพลนตี้ฟอร์เรจิเนลมิชชั่นออลเมเดวัตทาร์สเดอร์เฟเนสตรอนเทลโรเตอร์อิงพาร์ติกูลาร์ significantly reduce น้อยแอนวูนเนอร์บิลิตี้ทูเดามีดออลแลนดิ่งออลดูริงโล่ altitude ไฟท์ Inside the cockpit the Lagosta is outfitted with a full glass avionics suite the Garmin G ห้าศูนย์ศูนย์ H this dual display system includes primary flight data Engine Monitoring, moving map and GPS integration. It's NVG compatible, making it ideal for night ops and include redundancy for safety. Control inputs are light and responsive. Pilot s report the aircraft is easy to fly with great visibility and simple startup procedure. The autopilot, if installed, a s hover hold, altitude control, and approach modes. ยูสฟูลสำหรับบินออฟเดมานดิ้งเรสคิวโอเปอเรชันเดอร์เคบินคอนฟิกูเรชันอีส์โมดูล่าเดอร์สแตนดาร์ดเซตอัพอินคลูดเซตติ่งสำหรับซิปเปอร์เซนเซอร์ออร์ทูสเปเชอร์สำหรับเดวัตโร่ดอร์ออนโบดซ้ายชัลโล่ฟาสต์โหลดดิ่งแอนด์อัลโลดิ่งอีท์แฟลตฟลอร์แอนด์โอเพนเคบินเมกอีทอิเดียลสำหรับอุปกรณ์ทรานสปอร์ตดิส ASTERRESPONSE ออร์ VIPS คอดในเทิร์มออฟเพอร์ฟอร์แมนซ์เดอร์ลาโกตาเอ็กเซลอินคามทูโมดเนเรตคลิเมตแอนด์อัลติจ ว่าม like well ันไม่ได e UH ้ออกแบบสำหรับฮอตและไฮคอมแบตโซนอย่างอัฟกานิสถานมันทำได้ดีในทุกพื้นที่และสภาพอากาศดูอัลเทอร์โบเมซ่าอารีล 1E2 เอนจินให้ความแข็งแกร่งในส่วนของกำลังและน้ำหนักและเฮลิคอปเตอร์นี้ได้รับการรับรองอย่างเต็มรูปแบบสำหรับสภาพการบินอุปกรณ์ลองมาพูดถึงเรื่องของมันกันดีกว่ายูเอส72เอวอสไม่ได้หมายถึงการบินแบบฟรอนต์ไลน์การขนส่งแต่เป็นแพลตฟอร์มที่มีประโยชน์สำหรับความปลอดภัยในบ้านเกิด บอดเจอร์เซอร์ฟิยานเทรนนิ่งและเมเดวัตเนชั่นแนวการ์ดยูนิตใช้ในเชิงต่อเนื่องสำหรับเฮอริเคนรีสปอนส์ฟลัดเอเวอเรชันและลอร์เอ็นฟอร์สเมนต์ซัพพอร์ตอินฟักเมนีลาโกตาสไลด์เดลี่ปัทโรโอเวอร์ยูเอสเซาท์เทิร์นบอดเจอร์อีควิปเป็ดวิดแอดวานซ์เซอร์ฟิยานแพ็กเกจเจสต์วันเมเจอร์สักเซสของเดอะลาโกตาโปรแกรมคือในไพร์ล์เทรนนิ่งโรลเดอะยูเอสอาร์มีเฮส์ยูสเดอะยูเอสเจ็ดสองเอทูเทรนทูซันออฟนิวโรโตคราฟต์ไพร์ล์สแอดฟ อิดซ like UH ิมพลิซิตี้สแตบิลิตี้และโมเดิร์นอีวิโอニックพรอวายและอิดเดียลสเตปปิ้งสโตนทูมอลคอมเพล็กซ์แอร์คราฟต์ไลท์เดอะยูเอชหกสิบแบล็กฮอคหรือเอชหกสี่อาปาเช่เมนเทนนิสแวร์เดอะลาโกตาทรูลี่ชายน์บิลล์อาราวิลเซียนสแตนดาร์ดอิดเบเนฟิตฟรมเอเมเจอร์ globally supply chain parts อะชิเปอร์แอนด์มอลอะวายเบิลบนแดนเมนี่มิลิเตอรี่สเปซิฟิกแพลตฟอร์มเมคานิกแอพพลิเคชั่นเดอะแอคเซสซิบิลิตี้ออฟเมเจอร์คอมโพเนนต์ and downtime is s i gnificantly lower compare d to heavier helicopter. This translate s to more out in the air and lower operating costs. p r o ลี่ห0 0่งพ l a ห per f l y h o u r Now, what are its limitation? Well, the l a k o t a isn't amoy. It doesn't have any built-in weapon. That was a deliberate decision. This is not a combat aircraft. It's meant to operate in l o w t r e a t e n v i r o n m e n t and why its cabin is flexible. smaller than a black hawk and can handle large squad or heavy cargo in hot and high condition l i d o s in Afghanistan or the Rocky the engine struggle with full payload t a s also criticism about its lack of interoperability with other tactical platform since it's optimized for civilian role it doesn't have the same data link or battlefield integration as frontline helicopter but again touch by design The Lakota was built for law enforcement, training, and humanitarian role, not combat insertion despite this drawback the l a k o t a has proven to be one of the most cost effective and reliable aircraft in the army inventory it's q u i e t safe easy to maintain and widely liked by pilots for tasks like disaster response medical evacuation search and rescue and homeland security it h i t the mark So what's the final word? The Eurocopter UH-72 Lakota is a well-balanced, non-combat utility helicopter that succeeds in its intended role. It's not flashy, and it won't be dropping into hot zones anytime soon. But it q u i e t l y performs hundreds of critical missions every day across the U.S. and beyond. In a world where not every mission c a l l e d for missiles and armor, the Lakota p r o v e s t e s t i l l value in versatility and affordability. Thank for watching Bangkok Battle Tech. If you found this review helpful, give us a thumbs up and subscribe for more in-depth look at modern military and support vehicle. Got another platform you'd like us to review? Drop it in the comment s until next time. Clear s k i and safe flying.